คันบักเบ่งใหญ่ๆงามๆจังซี่นี่บ่ได้บ่ธรรมดา
จุยอะจุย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 
อันนี้แสดงถึงความสามัคคีด้วยนี่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ຊື່ລີ
ซื้อลีเอาจะลีไก่อ้ายอะไรได้
บ่ได้ลีอยู่ไสลีอยู่ในใจหั่นแหละ
อย่าเป็น นะ สาวฝ้าย สาวฟ้าบ่โอ้เยอะเป็นสาวแล้วเนาะอีนางเรียนจบแล้วไปเรียนอะไรต่อ
เอาผัว
โอ้สบายดีอันนี้เอ้ยจ้อยเนาะหากหุ้นคือบ่จักจ้อยแล้วนี่คือ อ่าของใกล้ๆติดเฮือนบ่ตุกเลยตอนนี้
กินเลยได้
บ่ได้จึงเลย กินข้าวได้บัดนี้ได้กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้เนาะ ข้าวนี่เนาะ ของเฒ่ากำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นถือว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม คันบักเบ่งใหญ่ๆงามๆจังซี่นี่บ่ได้บ่ธรรมดา
จุย อะจุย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 
อันนี้แสดงถึงความสามัคคีด้วยนี่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ຊື່ລີ
ซื้อลีเอาจะลีไก่อ้ายอะไรได้
บ่ได้ลีอยู่ไสลีอยู่ในใจหั่นแหละ
อย่าเป็น นะ สาวฝ้าย สาวฟ้าบ่โอ้เยอะเป็นสาวแล้วเนาะอีนาง
เรียนจบแล้วไปเรียนอะไรต่อ
เอาผัว
โอ้สบายดีอันนี้เอ้ยจ้อยเนาะหากหุ้นคือบ่จักจ้อยแล้วนี่คือ อ่าของใกล้ๆติดเฮือนบ่ตุกเลยตอนนี้
กินเลยได้
บ่ได้จึงเลย กินข้าวได้บัดนี้ได้กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้เนาะ ข้าวนี่เนาะ ของเฒ่ากำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นถือว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเหมือนกันยามแลงต่อจากคลิปก่อนเนาะหลังจากที่ประตุกพาท่านผู้ชมลงไปเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศหาดทรายขาวเนาะทางบ้านหาดใหญ่เมืองหินบูนแขวงคำม่วนจุดประสงค์ของการเดินทางที่ประตุกเดินทางมาแท้ๆที่บ่ฮอดเดือนประตุกก็ได้เดินทางมาอีกนั่นก็คือ ทางครอบครัวของประตุกนั่นก็คือน้องชายเนาะมี ข่าวดีก็คือเพิ่นสร้างครอบครัวใหม่เนาะเป็นน้องชายล่าอีกเนาะถือว่า ก็แสดงความยินดีนำน้องนุ่งเพิ่นเนาะก็เฮ็ดอะไรเนาะ ความอยากได้เนาะก็ บ่ว่ากันเนาะก็เลยมื้อนี้เนาะได้เดินทางมาบ้านมาตุกอีกเทื่อนึงเนาะมาเฮือนของพ่อแม่ของครอบครัวเองในมื้อนี้เดินทางมาฮอดตอนสองโมง เดี๋ยวจะ พาเข้าไปเก็บรูปภาพบรรยากาศยามแลง เนาะ นี่ของ บรรยากาศงานงานดองก็สิแม่นจัดมื้ออื่นแต่ว่า ตอนนี้ก็เก็บรูปภาพบรรยากาศก่อนอันนี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านเนาะ นี่กำลัง กาเกียมเฮ็ดขันหมักเบงอันนี้ก็คือขันหมักเบงเซียน ผูกแขนมืออื่นแม่นบ่ผูกแขนก่อนบ่จังไป แม่นบ่แม่เฒ่า
น้อยเดี๋ยวก็จะ
เออเฮ็ด เฮ็ดมัดแขนน้อยก่อนเนาะ นี่อันนี้ก็คืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านอันนี้แม่เฒ่าเข็มอันนี้เนาะ นี่ อันนี้แม่เฒ่าเฮาเองอันนี้เนาะแม่เฒ่าใหญ่อันนี้เนาะแม่เฒ่าเล่อันนี้ นี่อันนี้แม่เฒ่ามีมาขอได้ได้เงินน่ะได้มีอ่ะ
มีหลายสิ
เอออันนี้แม่เฒ่าแดงเนาะทรัพย์สมบัติส่วนยางจักเทเลอ ขอกีดเด้อลูกหลานขอกีดเด้อยางเด้อ
เออไว้ให้ลูกละ
<laughs> ไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
เอาเมียมาอยู่น้ำค่อย
โอ้ดีเลยดีเลยคักเลย
แม่นบ่เถียงกัน
เอาเมียมาเลี้ยงเนาะ เอามาเลี้ยงแม่เฒ่า นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือ ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านแต่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นมาได้นี่ขันหมกหมกหมกเบงนี่ เนาะผู้จักจักกาบอันนี้ถ้าเฮาเฮ็ดนี่จักกีบแม่เฒ่าเฮ็ดนี่ อันนี้
สิบห้าสิบสาม
สิบห้าสิบห้าสิบสามตัวนี้เลยจักจักอันตัวนี้
แปด
เป็ดเนาะตัวนี้เนาะนี่ท่านผู้ชมโอ้ความจบความงามนี่ ชมนำกันนะผู้ชม นี่อันนี้ใบตองล้วนๆเนาะเนาะให้เบิ่งนำกันเด้อนี่
เอาถ่ายน้อยถ่ายไปห้องเมืองนอกกูได้นี่นะ
เพิ่นร่วมแฮงร่วมใจแฮงอีหลีท่านผู้ชมถือว่าอ่าสิเฮ็ด ขันบักเบงใหญ่ๆงามๆจังซี่นี่บ่ได้บ่ธรรมดาได้เนาะถือว่า อ่าต้องได้พิธีพิถันเนาะส่วนหลายผู้เฒ่าผู้แก่บางบ้านก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะบางบ้านก็คือจังซี่แหละเนาะคือบ้านเฮาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันนี่ดอกกระดอกดาวเรืองบ่ได้นี่เนาะ แสดงถึงความรุ่งเรืองศรีวิไลเนาะผู้เอาก็ขอให้สร้างลูกปุกขึ้นเนาะบ่ว่าใครคือกันเนาะสำหรับคู่สมรสใหม่อย่างต่างๆเนาะ
ซับเอาอะไร
นี่อันนี้ก็คือกระตุกหวายเนาะนี่หวายแท้เลยที่บรรทุกซื้อมาแต่บัวละพาได้นี่เนาะ ไปถ่ายคลิปเห็นแล้วก็ซื้อมาเลยเนาะเพิ่นขายให้อันละพันกว่าบาทนี่นะท่านผู้ชมเนาะมักแฮง
ลูกค่อยถ่ายคลิปไปเมืองนอกให้แล้วเที่ยวเที่ยว
เออ มักแฮงก็เลยก็เลยจัดไปเลย
ถ่ายคลิปลงเมืองนอกแล้ว
อันนี้เพิ่นมากะเกียมเนาะมาตุ่มมาห่อเนาะอ่าความหักแพงสามัคคีอันนี้ขีดสิบสองฮีสิบสองคลองสิบสี่ฮีนี่คลองเจียงเนาะของอ่าชาวบ้านเฮาทางบ้านหาดใหญ่เมืองหินบูนแขวงคำม่วนนี่แหละเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะอีนางเจ้าเจ้าจะเฮ็ด อันนี้นี่
เออเจ้าน้อยทุกคน
สักกะงุยแล้วนี่
น้อยจังอันนั้นลงได้เอ็ดยาวเจ้าน้อยจะเอาอันนั้นมันนี่
เออ
เจอได้น้อยเฮ็ดนะแม่มันเด็กน้อย
อย่าละไม่เอ็ดยัง
นี่ ความงามท่านผู้ชมเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดช่วยกันมื้ออื่นก็เป็นมื้อผูกแขนเนาะผูกแขนแล้วจังสิค่อยไป
เจีย
อ่าแห่เขยไปพุ่นนี่ไปฝ่ายเจ้าสาวได้อันนี้เฮ็ดอยู่เฮือนเจ้าบ่าวเนาะก็คือเฮือนบ่าวตุ๊กเอง
น้อยจะเอาอันไม่อันไม่เจีย งุยเลย
น้อยๆนี่ก็ยังฮู้เฮ็ดช่วย ช่วยแม่เฒ่าเนาะช่วยป้าช่วยแม่เฒ่าแล้วนี่
โอเค ไม่เจียน้อยมีปะ
เอาเสียงไผให้นี่เสียงไผให้นี่ยุย ยุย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  อะยุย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 อ่า อะจ้าจ้าจ้า นี่
อ่าเบิ่งเบิ่งใช่ใช่อีเพาะ
ลูกสาวท่านผู้ชมไหม ก่อนคำอีพ่อนี่ทูก่อนทูก่อน
ถูกก่อนถูกก่อนถูกให้พอเอา อ่ะถูกให้พอเอาถูกให้พอเอา
ทูก่อน มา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 โอ้ย มิดมิดมิดรถมิด นี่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 พ่อพาไปเบิ่งนี่ นี่โอ้อันนี้สาวสาวลูกสองสาวลูกหนึ่งลูกสองเนาะกำลังแย่ง
นี่ผู้สาวสดกับผู้สาวลูกสองนะยองอย่านางโอ้แซ่บขนาดละมื้อนี้แขนยวก
เออ เออ อันนี้สาวเลิศเนี่ยสาวฝน เอ
สาวฝนสาวฝน
อนี่สาวฝนเป็นสาวแล้วจักปีแล้วเนี่ย บ้าโอ้เป็นไออีกสิบหกปีเนาะผู้ท่านผู้ชมสาวบ้านหาดเอาแล้วอันนี้กำลังสิเว่าว่าผู้สาว
เด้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 
ห่วงให้เนาะแม่นะเนาะ
สาวลูกสองมาแล้วสาวลูกสองมาแล้ว
นี่กำลังย่องยานางท่านผู้ชมเลย่
นี
โอ้ออกสมัยตีไปเจ้าว่าเจ้าย่องบ่แซ่บดอกคือผู้สาวย่องอาจังแซ่บ
โอ้ ยหมดแซ่บนี่เลยนะผู้สาวลูกสองเลยบอก
<laughs> นี่นี่
สาวลูกซองเลยแซ่บอ่ะ
นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะท่านผู้ชมนี่ก็เลยย่องยานางกำลังเสีย ไว้แกงหน่อไม้บ่
แกงยวกแกงยวก
แกงยวกเออแกงยวก
เคยกินอยู่บ่แกงยวก
แกงยวกนั่นก็คือแกงอ่ากะบ่แม่นก้านสนุก
กกกกกก
แกงเก๊กกุ๊กกล้วยอืมแกงกุ๊กกล้วย แม่อย่างลูกเอ้ยพ่อถ่ายคลิปนะ
ลาบ
อะไรยังพอราบน้ำหมดนี่
เออบุญไหนเพศอยู่ลูกสาวพอดี งาม งามงามงาม
อ่ะอันนี้คือบรรยากาศทางนอกคอยค่ำลงแรง เนาะเกี่ยมมือจัดงานก็คือมืออื่นก่อนจะได้เดินทาง นี่ อันนี้แสดงถึงความสามัคคีด้วยนี่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ทีมงานชาวบ้านหาดใหญ่ถ่ายไว้ให้เพิ่นเบิ้งบ่เพิ่นเท่าเที่ยวล่อนผมบ่มีแล้วก็ไว้ให้เบิ้งเนาะ ตอนนี้ <laughs> นี่ อันนี้คือปิ้งซีนปิ้งสำลาในหนึ่งซีนหมูเนาะ
เที่ยวรอดแล้ว
<coughs>
นอนก็ไปเอ็นฮูกไปเกาะเทวากระได
ถ่ายไว้เอ้ยว่าแบบไว้เบิ้งบัดเท่าบัดเท่าบัดเก้ บ่ได้เห็นได้นี่เลย
ที่ไลฟ์ไปนี่ยังไม่ถ่ายนะ
บ่ได้ตัว
เฮ้ย
กินนี่นะ
เออเอาเฮ็ด
ไปโลดไอ้นะโชว์โลด
อืม อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไผอยู่นี่ก็เบิ่งเอาเนาะอยู่เมืองนอกเมืองนา
ตาย ใช่ก็เอา
ไปเบิ่งเอาเนาะไผคิดฮอดคิดถึงบ้านบ่ได้มาก็ได้เนาะห่างไกลกันก็สามารถเบิ่งในคลิปนี้ได้อันนี้ก็ถือว่านานๆที่ดนๆเทื่อได้เดินทางมาบ้านหาดเนาะ ไอ้น้องบ้านหาดนี่คือก็อยู่หลายเด้เนาะอยู่ทั่วทุกสารทิศเลย ทางนี้กำลังกะเกียม
แล้วคนงาม
ซอย
กันพี่
ซีนเนาะกำลังซอยซีนอยู่ มีหลายแผนกเนาะนี่อันนี้แผนกปิ้งซีนเนาะแบ่งกันเนาะทางในทางในนะก็มีอีกแผนกหนึ่งเนาะย่องน้ำยานางทางนี้ก็แผนกซอยซีนเนาะ นี่ยังแบบเก่าดังเดิมเลยท่านผู้ชมไหมร่วมด้วยช่วยกัน ไอ้น้องเฮาอันนี้ซอยเพื่อจะกาเกียมมื้ออื่นเช้าก่อนอ่า สิไปก็ต้องได้ผูกข้อต่อแขนก่อน อันนี้มีแต่ไอ้น้องมาได้นี่เนาะมีแต่ไอ้น้องปองปายใน หมู่บ้านนี่แหละเนาะ
บันนี้อ่ะแม่ได้คำที่ชอบ มาบอกเอาพี่นะมึง
มึงอย่ามาถ่ายกูได้กูก็เอ็ดแล้ว
กูละเมยเว้า
เอ้เลย กระท่ายไว้แล้วครับพี่น้องทางปากซันเบิ้งทางเบียงเบิ้ง เคยเห็น จนให้เจ้าสองสามสองสามปีเจ้าสองสามปีเจ้าบ่ได้คือเก้าได้
ป้า เห็นว่ากูงาม
จะได้จะได้งามกว่าเก้าอีกสองสามปีอ่ะ
สองปีกะนางตายาน
ให้งามกว่าเก้าอีก
งามกว่านี้เลย
เห็นน้อยมา
อ่า ครบสุดท่านผู้ชมอันนี้ก็ นี่แหละเบิ่งเอาท่านผู้ชมเนาะเฮาบ่บ่ได้ว่าซินิ่งกันหรือว่าแต่อย่างใด นี่ก็คือ ความสามัคคีเนาะช่วยกัน เนาะช่วยกันเฮ็ด ในงานอ่า โดมครั้งนี้ กันจะสัมภาษณ์อยู่กับผู้สาวสัมภาษณ์ สิเอียงไปเลยบ่ฝนเอ้ยเฮ้ยไอ้สัมภาษณ์แน่
สาว
สาวงามเรียนจบแล้วบ่ล่ะ อีล่ะเอ้ย เรียนจบแล้วบ่ ยังเรียนมเลยมหกปีหน้ามเจ็ดเนาะห้องเดียวบ่กับอันต้นนะ โอ้เจ้า
อันมเจ็ด
ออนมเจ็ดแล้วเออฝนนี่มหกแล้วนี่เนาะแต่เจ้าก็เป็นหมู่กันเป็นสาวท่านผู้ชมไหมอายุสิบเจ็ดปีบรรทุกเห็นแต่ยังน้อย เห็นเมื่อตอนยังน้อยแย่งมาแล้วบ่เห็นเนาะ
ผู้ใดสนใจละมาเป็นน้องเคยเลยเอาเลย
เอาเลยบ่ โอ้จังได๋ก็ว่าโปรโมทแล้วบ่ได้อยู่แล้วนะ
สามแสนห้ามาโลด
สามแสนห้า
สามแสนห้าแม่เลยอันนี้ได้จากสองคนนี่มาแต่ก็เลยเนี่ย
อันนี้อาจารย์
สาวคู่วะ โอ้มามาสอนได้จากปีแล้ว
สองปีนี้
สองปีนี้โอ้ถือว่ามาอยู่นี่เลยแม่นบ่
เด้หอพัก
หอพักนี้เลยเนาะใกล้ๆนี้
ตัวไอ้นี่ก็สาวมาไม่ได้สองคนนี่
อันนี้อะไร
ยังไง
เออ
สการได้
ประมาณ สี่สิบปีขึ้นหลังคือสิแม่นแนวนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วเดี๋ยวนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเนาะ ลักหกแล้วท่านผู้ชมไหมก็ยังแข็งแรงอยู่
มาแล้ว
ถือว่าเป็นเป็นไม่เท่าคนแล้วมีหลานเลนโลดแล้วเนาะ
มีแล้ว
นี่มีครบหมดเลยอันนี้อาจารย์เนาะอยู่นี่แหละมาช่วยเวียกช่วยงานนี่เนาะเพื่อนติดโรงเรียนเนาะอยู่ ยังโสดดีบ่
ต่างประเทศ
โอ้โสดมาสองบ่ อ๋อต้นเสียดายไอ้มีเมียแล้ว
ไปมา
มีเมียก็เอาได้
เอานั่นแหละก็ย่าเนาะไอ้กระเบื้อง
สื่อได้
ไอ้กระเบื้องอยู่เด้อ
โสดตอนนี้
ซื้อยังนี่ผู้นี้
ซื้อลี
ซื้อลีเอาจะลีไก่อ้ายอะไรได้
บ่ได้ลีอยู่ใส่ลีอยู่ในใจนั่นแหละ
นะ
เดี๋ยวเราไปพอโยกซื้อได้
โอ้ยมีไอ้แหงหัวเฮ้อๆอยู่นั่น มีไอ้แหงมักให้ไอ้โยกอยู่แล้ว โอ้โหไอ้มักแนวนี้อยู่แล้ว อันนี้ซื้อสาวลีเนาะบ่ต้องลีบ่เลื่อนลีในใจไอ้ก็พอ อันนี้เด้ซื้อนั่นเลย
ซื้อทอง
ซื้อทองป่าตัวเป็นตาไปน้ำไม่ลีมีแต่ทองเนาะ ไอ้แล้วเมื่อแต่หาเงินไปซื้อแต่ทองบ่ต้องไปหาเงินแล้ววันนี้ไปหาเจ้าก็ได้ทองแล้ว <laughs> สองสาวอันนี้สาวลีกับสาวทอง เป็นสาวเป็นสาวคู่อาสาเนาะมา สอนอยู่นี่ก็สองปีแล้วเนาะสองปีแล้วเนาะที่ว่า ได้ได้นั่นแล้วบ่ได้ตัวเลขแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะเอาบ่น้ำไม้นี่
เงินบ่บุปิเตอร์
เอาบ่เอาเนาะเอาเอาลูกได้ ตัวตัวเลขแล้วบ่มี เว้าหยอกเนาะเว้าหยอกตลกโปกฮาท่านผู้ชมเนาะอ่าถ้าเฮาบ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้อ่านี่แหละก็โยกผู้สาวไปนำผู้สาวครูเนาะเพิ่นมาอยู่หอพักนี่เนาะก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนาะจังใดก็ต้องพยายามให้เพิ่นได้ตัวเลขไวๆเนาะปีสิมานี่ให้ได้ซะเด้อเออให้ได้มาสองแล้วแหละอย่าให้ได้ตัวเลขได้บ่แม่นให้ได้ผัวได้
อ่า
มื้อหน้ามาขั้นค่อยมาขั้นได้ผัวแล้วค่อยบ่กล้าไปถ่ายได้เจ้าอีก
หาให้แน่แหละ
หาอีก
หาให้พอ
ว่ามันก็บ่อยู่บ่ใกล้บ่ไกลนะเจ้าเบิ่งคักเจ้าเบิ่งคักแม่ตัวหน้าเจ้านี่
เออ
เว้าหยอกซื่อๆนะเว้าหยอกซื่อๆอันนี้ยังโสดเด้อเนาะชื่อสาวลีเนาะอันนี้ก็คือสาวทองเนาะสองสาวนี้ยังโสดอยู่โสดหมดสองเนาะถ้าเขาเจ้าบ่ตัวได้เนาะยังโสดหมดสอง <laughs> กำลังนั่งกินข้าวปุ้นโอ้กินข้าวปุ้น <laughs> อ้าวอันนี้ได้สาวเลยเนี่ยสาวฝ้ายสาวฟ้าบ่โอ้เยอะเป็นสาวแล้วเนาะอีนางอันนี้ก็ลูกหลานได้นี่ได้นี่เนาะถือว่ามาบ่ได้มาบ้านหลายปีเยอะเป็นสาวหมดแล้วเนาะมีแต่ย่างนี่จะก้องเนาะซ้ำเดียวเลยนี่นะท่านผู้ชมเนาะลูกหลานเพิ่นก็เบิ่งเอาเด้อเนาะ <laughs> อันนี้ฟ้านั่นเนาะสีนางฟ้าอยู่บ้านอายุจักปีแล้วฟ้าเฮียนห้องเลย
เจ็ด
สิบเจ็ดแล้วเออสิบหกสิบเจ็ดเนาะเฮียอยู่ห้องมอเลยออกแล้วบอกเฮียน่ะผู้สาวผู้สาวกับขี้อายเนาะบ่ตีแล้วเนาะบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ
มาถ่ายเอาอีโบนะ
อีโบ
โอ้เว้าเลยมีอะไรมีตัดกล้องมา
เออ
ผัวต่างประเทศได้ผัวหาผัวผัวต่างประเทศ
เออนี่สาวโบเนาะโบวีสาวโบวีคนดำเกี้ยงได้นี่เราได้ผัวฝรั่งแล้วเจ้าอีนางเอ้ยมักบ่
ผัวต่างประเทศ
อีโบดิเจเด้อเนาะโอ้เวียดนามแล้วนะบ่แม่นแล้วฝรั่ง <laughs> อันนี้อันนี้สาวโบจักจักปีละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดยังเฮียนอยู่บ่เออห้องเลยล่ะเนี่ย
มเจ็ด
มเจ็ดเออพร้อมเดียวครับอ้อนบ่อืมจบปีนี้เฮียนแล้วไปเออเฮียนจบแล้วไปเฮียนอะไรต่อ
เอาผัว
มักอลีคนตอบตรงนี่เนาะจบแล้วเอาผัวบ่ต้องบ่ต้องอ้อมค้อมเนาะตรงดี
เออมีแล้วบ่
เจ็ดแล้วผัว
มีแล้วบ่ผัว
ยังยัง
ยัง
ตุ๊กหาให้แน่แต่อยากได้ผัวต่างประเทศเขาบอกว่า
เออ อยากได้ผัวต่างประเทศเนาะเออ อยากได้ผัวต่างประเทศเนาะนี่ยังยังโสดอยู่ป่ะ
ยังก็
โสดเนาะ
หากระสิบเจ็ดสิบแปดปีนึงยังบ่ฮอด
หากสิบเจ็ดสิบแปดปีเอ้ยเนาะ
แมงวันอยู่ในกอ
อันนี้บ่บ่แม่นการโปรโมทหาผัวหาอย่างในท่านผู้ชมเนาะเป็นการตลกโปกฮาแต่ว่าน้องสาวเพิ่นก็อายุเพียงสิบเจ็ดยังบ่ทันหลุดนิติภาวะเนาะปกติต้องสิบแปดปีซะก่อนแต่ว่าถ้าอ่า แต่ถ้าสมมุติว่าอ่าหมายตาไว้หรือว่าอยากมาทักทายมาหาน้องเพิ่นก็สามารถทักทายมาได้เนาะอ่ามีเฟซบ่มีเฟซบ่
โอ้ได้โลดได้ผัวต่างประเทศ
มีเนาะ โอ้มีเฟซเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ขึ้นหน้าจอให้ได้บ่ ขอเฟซได้บ่ฮะ บ่ได้เอาแล้ว เฮ็ดได้สิ
ชื่อภาษาอังกฤษเด้อเฟซเหรอ
เอ๊ะแล้วสิได้ผัวฝรั่งมาเนี่ย ตายแล้วเนาะ
มาสัมภาษณ์เพื่อดูเพื่อเขาจะได้ผัวเพื่อนี่มามา
เออแต่ว่าก็
อ้าว
ผัว สัมภาษณ์ยังติดตามผัวอยู่โอ้ย
<laughs> อันนั้นดิ อยากได้
นี่ก็จะได้ผัว
อยากได้ผัวคือคือเดียวบ่นี่กะเออสบายดีอันนี้เอ้ยจ้อยเนาะหักหุ้นคือบ่จักจ้อยแล้วนี่คือพวกนี่นะกินดีกินดีอยู่ดีบ่
ยินดีอยู่ดี
เออแล้วอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเนาะถือว่ามาอยู่บ้านดนแล้วบ่
จะหากะมา
หากะมานี่เนาะเออปีดีพี่มันถือว่า
มาดีเดือนไปแล้ว
ถือว่าเป็นสาวสาวบ่แม่นสาวเก้ได้นี่เนาะสาวสาวอ้อๆเนาะ
สี่สิบปลายแล้ว
<laughs> สาวขึ้นไหมเนาะ
สิเท่าแล้ว
เนาะบ่ตุกเคยเห็นแต่ยังน้อยๆถือว่า แต่ยังน้อยๆจักน้อยซ้ำเลยแล้วเนาะ
อืม
ตอนค่อยเนาะค่อยยังน้อยๆอยู่ตอนนี้ลาวก็ยังงามคือเก่าท่านผู้ชมอายุ
<laughs>
สี่สี่สิบปลายแล้ว เนาะถือว่าอันนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะอืมยังโสด
โสดตัวผัวยังบ่มีผัว
เออยังบ่ทันมีผัวเนาะ
จริงๆแหละนะ
โสดจริงๆบ่แม่นบ่บ่
เอาผัวเอาผัวฝรั่ง
<laughs> นี่โอ้ฝรั่งมักได้แบบนี้ได้
อีโบเดียวผัวฝรั่ง
ผัวจิโก
อืมโอ้ถือว่าบ้านหาด
ของเขาได้บ่ห้าวของ
บ้านบ้านหาดนี่ถือว่าโสดหลายเนาะมีแต่คนโสดๆเลย
โสดหลายโสดหลายบรรหาดนะ
นี่ ถ้าใครมักอ่า ซื้อแล้วซื้อไอ้จ้อยเนาะอืม
ซื้อซื้อเฟซหรือซื้อซื้อซิลิมา
แม่นบ่ เออสิริมานี่เออนะสิริมา <laughs> นี่
เอาซื้อเฟซกูอีหลีก็ซื้อซิลิมาเอ้ย
สาว เออสาวยังโสดอยู่นี่เนาะถือว่าจะทักทายมาหาเพื่อนก็ มาได้เออได้แล้วได้แล้ววิทย์แล้ววิทย์แล้ววิทย์แล้ว อ่าขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เออคันมีผู้ติดต่อมามักฮักเดี๋ยวสิ
ได้ผัวได้ผัวน้ำใจกระตุกมาดีเลย
ติด เออ ติดต่อมาหาเนาะ บรรยากาศโยกเขาเจ้าท่านผู้ชม
เอาเปิ้ลรวยๆเด้อกระตุกเด้อ
พอได้ได้ได้พอมีบรรยากาศหลังกำแพงน้อยเดียวเนาะหลังกำแพงน้อยเดียวก็เป็นสนามฟุตบอลหรือว่าเดินเตะบาน ภาษาบ้านเฮา อ่าของใกล้ๆติดเฮือนบาตุกเลยตอนบาตุกสมัยยังน้อยกันนี่แหละ เตะบานที่นี่เลยแหละมักเตะบานอ่าถือว่าสุดๆเลยเพราะว่าเฮือนก็ใกล้เดินบานนี่เนาะแต่ละมือแต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นบ่ค่อยเห็น อ่าวัยรุ่นเลยเนาะถ้าแต่ถ้าวิ่งงานเขาเจ้าก็จะพากันมาเตะซอยเฮือนบาตุกเป็นซอยแคบๆเนาะมีกำแพง ขั้นอยู่ทางนี่ก็เป็นเดินของโรงเรียน เนาะเป็นซอยเข้าไปฮอดพุ่นเลยเป็นเฮือนคือกัน อันนี้ก็คือเฮือนของบ่าวตุ๊ก ใกล้ๆนี่แหละ เป็นซอยเข้ามาติดกำแพงนี่ ใกล้ๆ เฮือนก็ติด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 ที่ที่กันแต่ถ้า ระยะยาวเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันก็สิเป็นซุมซนในอัดก็บ่ฮู้เนาะนี่ทางเข้ามาเป็นห้อมน้อยๆ เข้ามาทางที่มีขี้ตมเปื้อนนิดนึง มาเฮานี่ก็จะฮอดเฮือนพ่อแม่ของบ่าวตุ๊กแต่โดนๆปีละเดือนละที่ปีละครั้งบ่าวตุ๊กมาเนาะเพื่อสิได้เดินทางกลับ มาบ้านมาเฮือน ในอ่ามื้อนี้ถือว่าบ่ฮอดเดือนได้เดินทางมาอีก อ่า หลังจากที่ว่าอ่าทาง ทีมงานเนาะก็คือชาวบ้านมาช่วยเวียกช่วยงานแต่ตอนนี้กำลังกินข้าวท่านผู้ชมเนาะ กินข้าวสามัคคี อยู่ เฮือนบ่าวตุ๊กนี่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทาง อันนี้ท่านผู้ชมคือหีบคองเนาะ มีแขก อ่าอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านเนี่ยมาตุ้มมาโฮมเนาะก่อนมื้ออื่นสิเป็นมื้องานเดินทางไปเฮือนเจ้าสาวเนาะ นี่อาหารแบบพื้นบ้านบ้านเฮาเนี่ย ง่ายๆเมนูเนาะมีก้อยปลามีแกงหยวกแกงแกงหยวกกล้วยมีตำบักหุ่ง กินเลยเลย บ่ได้จึ้งเลย <laughs> ใช่แล้วครับได้จึ้งบ่กินเลย
หน้ากินงามงาม
อืม
จ้อง จ้องเจอมันยุดก่อน
หยุดจึกเลยบ่มีผู้กินเลย
ลง ยูทูบ เลยบ่เนี่ย
เออลง YouTube เลยแหล้วนี่ บรรยากาศสดๆเลยได้นี่ท่านผู้ชมไหมเนาะ
ลง ยูทูบ บ่เนี่ยเอาสุดยอดเลยไหม
บรรยากาศสดๆเลยเออโอ้บ่ส่วนผู้สาวกินข้าวเลยคุณสินเนี่ยได้สิได้เมียคุณสิน เออ เนาะอันนี้ก็วงหนึง อ่าหลังจากเฮ็ดเวียกแล้วก็พากันกินข้าวได้บัดนี้นะกินข้าวกินน้ำได้บัดนี้เนาะ เฮ็ดแซ่บบ่สะโบ สาวโบสาวฝ้าย แซ่บเลยเนาะ
เป่าน้ำมากินรู้มั้ยน้อยอ่ะแค่นะ
ทางนั้นก็วงหนึงเนาะหลายๆวงเลย เนาะ อบอุ่นอบอุ่นนะผู้ชมเนาะ คือว่าถ้าเห็นบรรยากาศอย่างที่นี่ จะเป็นบรรยากาศที่ว่า ร่วมด้วยช่วยกันเนาะบรรยากาศอบอุ่นนะ บ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะไอ้น้องบ้านเมือง ตุ่มห่อกันดี
แกงหยวกลาบป่านี่ตำ
ครบหมดเลย
มีแต่แนวแซ่บ
บรรยากาศดีแล้วแล้วสองสาวคู่นี่ เอ้ยกินบ่ฮ้องเลยเนาะ อืมเอ้ยกินข้าวเป็นไงแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่เนาะ อืมแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินนั่นแหละ นั่นไหนแซ่บแน่นอน สาวคู่เป็นคนเฮ็ดเนาะ อืม หาคนก่อนจะได้เจ้าแซ่บตา มันมันตั้งมันพิษเข้าตาได้เหมือนกันเนาะ สาวคู่มาช่วยงาน ดอกน้องทรายมานี่ขอมกขอบใจหลายๆเด้อมื้ออื่นไปนำกันบ่ ไปเนาะเอาไปฟ้อนไปฟ้อนระวงกัน
ไปบ้านเจ้าสาวได้มื้ออื่นเนาะอันนี้ก็คือรูปภาพบรรยากาศเนาะ ก่อนมืองาน ก่อนมืองานฮะเออตอนนั้นแหละแห้งคักนั่นตอนเต้นนั่นแหละแห้งคัก อืม ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดตัวผู้กินก็กินไปเนาะอิงตาม เนี่ย
มึงติดต่อรถติ๊กกระตุกไว้ไหม
นี่ทางนี้กำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น มื้ออื่นสองเท่านี่เนาะ สองเท่ากำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นถือว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมได้นี่เนาะอ๋อ ปลาแง้มนี่เนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮ็ดข้าวปุ้นแซ่บแซ่บเนาะสามารถมาอุดหนุนได้นี่ข้างเฮือนบ่ตุกใกล้ๆนี่เลยเนาะเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นแบบอ่าบีบแบบโบราณหั่นนะหมายความว่าตำเอามีครกกระเดื่องเนาะมีครกกระเดื่อง ตำเนาะเฮ็ดเป็นน้ำกะทิจังซี่ก็แซ่บเนาะหรือว่าเฮ็ดแบบอ่าน้ำข้นๆเป็นน้ำที่ว่าเอาปลาสดๆเนาะขึ้นมาจากพุ่นละน้ำโขงเลยเนาะถือว่าแซ่บสุดเลยท่านผู้ชมเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยแต่ก่อนแม่บ่ตุกก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่มีเวลาเนาะเดี๋ยวสิซื้อโมงให้เราใส่ให้เรามีเวลาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ <laughs> เว้าเว้าเองตบเองในตบมุกเองเลยบ่มีผู้ตบเด้ตบเองเลย ฮะขอบใจหลายๆกินให้อิ่มนุ่งให้อุ่นเด้อ อ่า
ใช่มื่นเบิ่งเด้อ
อ่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีอย่างไรท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่บรรทุกเดินทางมาก็ถือว่าเหนื่อยล้าพอสมควรเนาะระยะทางประมาณห้าร้อยกว่ากิโลเมตรกว่าจะมาฮอดบ้านบ่าวตุกเองเนาะเดือนละที่ปีละครั้งที่บรรทุกเดินทางมาอันนี้แหละคือรูปภาพบรรยากาศความฮักแพงสามัคคีของชาวบ้านหาดใหญ่เมืองหินบูนแขวงคำม่วนเนาะถือว่ามีงานอย่างก็ตามเนาะเขาเจ้าจะมาตุ้มมาห่อมาโฮมกันจังซี่มีอ่าทุกข์ก็ร่วมกันทุกข์มีสุขก็ร่วมกันสุขซึ่งว่าอ่ามันสังแสดงออกอยู่บ่ว่าคือจัง อ่าบ่ต้องไปสัมภาษณ์ในแต่ละเขตแต่ละบ้านในเฮือนซานของเขาเจ้านะเขาเจ้าก็จะยิ้มนัวหัวม่วนเนาะเอ่อกิริยามารยาทเขาเจ้าก็ดีเนาะแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทางเนาะหลังจากที่บ่ตุกบ่ได้เดินทางมาปีปีสองปีแล้วก็ถือว่าได้ทางคอนกรีตแล้วได้เนาะทางคอนกรีตก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านนี่แหละ อ่ะ จังไดก็ฝากท่านผู้ชมเนาะเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้บ่ตุกนี้มีอ่ากำลังใจไปถ่ายคลิปและก็เฮ็ดสารคดีแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่ตุกขอกล่าวคำว่าสบายดี